สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองศูนย์สองห้า TOURS ของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Yamaha TMAX สองพันยี่สิบห้า สกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ทุกคนรอคอย Yamaha TMAX สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในกลุ่มสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ผสานเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล TMAX สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่เฉียบคมหน้าจอ ที เอฟ ที สีขนาดใหญ่ เจ็ด นิ้วพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและการนำทางในตัว ตัวถังมีความโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เสริมความหรูหราด้วยสีใหม่แบบพรีเมียม Yamaha TMAX สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ ห้าร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ สอง สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังแรงและตอบสนองได้ดีในทุกย่านความเร็ว ระบบส่งกำลัง ซี วี ที ที่นุ่มนวลและเร่งแซงได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับและหลังแบบลิงก์ปรับปรุงใหม่เพื่อความมั่นคงและนุ่มนวลยิ่งขึ้น พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ดิสคู่หน้าหลังเพิ่มความปลอดภัยทุกการขับขี่ TMAX สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบ Smart Key Cruise Control และ Traction Control ที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัย ที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่คล่องตัว หรือการเดินทางระยะไกลที่ต้องการความสบาย Yamaha TMAX สองพันยี่สิบห้า ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกการเดินทางของคุณ ขอขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ สองศูนย์สองห้า TOURS สำหรับทริปและรีวิวที่น่าตื่นเต้นในครั้งต่อไป